บอครับบอข้าวครับ
เอาจริง ๆ นะ
ข้าวข้าวเดียวหมด
เองก็เหม็นตัวเอง
เอาขนาดตัวนั้นตัวเปิดเผยเลยนั่นล่ะ
บออุ้งอิงนั่นล่ะ
อันนี้มันกินมาก่อน
ก้มนั่งนี่กระโดด โอ้ยอย่าหาทำอยู่แบบนี้ หมูกระทะมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
หมอแม่มันเหม็นอีหลีเด้แม่อยู่ในพัดลมแม่ก็บ่ได้กินแล้วหลายอยู่ข้างนอกมันได้กินแม่
มันสดจะขอ
บ่ต้องดอกพัดลมน่ะพัดมาทางพี่ผู้นี้พี่ได้กิน ไม่ต้องพูด
หอม
หอมบ่ หอมบอพะนะ
น่าได้กินอีหลีเด้ ใจโทษน้ำไหน
อุ๋งอิงเตะ ต้ม มา
อย่าเบ้าไปลามใกล้ๆนะสิ ไม่ให้ใจหลายครั้งหอด
ลาพ่อแล้วลูกมันใกล้โพด
ประหยัด ครับเริ่มกันมาสองพันเนาะ
เป็นจังกรรมของน้องหลายคักเดนะจ้าที่ได้ไอมาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกที
ขายจ้ะขายอยู่จ้ะ ขายอยู่
พ่อไงเพี้ยว
ซื้อบ่ขาย
ก็เป็นยังบุญ
อันนี้ช่องก่อนติอันนี้ช่องก่อนติ
อยากให้แฟนไปบอกกับแฟน
เอานี่แล้วคือส้มเป็นตู้เพลงอีกเลย
เป็นจังกรรม
ว่าอุ้ยนอนจากสิบชั่วโมงบุ โอ้ยเรียนแต่หกโมงตั้งแต่ตีห้ากับหกโมง
เนี่ยแล้วไปหากัน
เอานี่
เอาพอไปบ่ ไปก่อนเลย
มันก็ดีเลยตัวเดียว เธอรู้ไหมว่าแม่กับพี่แองจี้ไปช้อปปิ้งมา
เนี่ย
เอา เนอะ
ใช้คนพิเศษ
โอ้โห เห็นหรือฉันถามเธอหน่อยเธอแก่หรือยังอ่ะ
บ่เห็น
ไม่เห็น
ยังออก
เล่นตลกเตี่ย เอา
เนียงออกแปลว่า เนียงออกแปลว่าสวย ชุดชุดเขียวเท่ากับ
สวย
แม่ แม่มีรูปอยู่
ใช่แม่
แม่มีรูปอยู่ รูปชุดเขียวน่ะ
ไปถ่วงพ่อกับไปถ่วงทั้งเวทีเลยตอนเขาก่อนอยู่ ถ่วง
ว่าไงก่อน
มันขึ้นแหนมแถวฉัน โอ้ย เดินมาสะออนเลยนะ โอ้ย มาสะออน
วันนี้ไป รักไฟไฟบ้านเจ้าภาพมาก
ป้านั้นว่าอันแบงเขากินพลเครื่องไหม เดี๋ยว ป้านั้นว่าแบงเขากินพลเครื่อง พูดอ่ะโอ้ พูดอ่ะ คือลิคือลิงั้นมันเอาเอาคล้องไว้หน่อยไหม
นี่เอาปากกระเป๋าเสียงไว้เสียงไว้อันแก้ม
โอ้ ครับบรรยากาศซ้อมรำครับอุ้ยก็รับรับบทแล้วนะครับผม ตกลงได้บทลิงครับ
หลังจากที่ได้รับบทแล้วกับ
คุณอ่ะ เก็บไปกิน เดี๋ยว เก็บไปกินอันยับลองเพลงนะ
เป็นตะเบิงเลยนะนี่ เป็นตะเบิงเลยนะนี่
โอ้ย เอา ยังล่ะ คุณอ่ะ โอ้ย ตกใจมัน ทำไมวิ่งเป็นอย่างนี้
คุณอยู่ประเทศอะไร เออ ไปเป็นแบบนี้
คุณอยู่ประเทศอะไร อ๋อ
บอกน้ำเขาได้ไหมล่ะ เขาไม่ได้ตอบหนูนี่น่ะ เขาไม่ได้ตอบเลยลูกเขาเขาแปลเฉยๆ
เขาเป้เขาเป้ เขาเป้ของเขา
แปลคำบอกของเขาเขาบอกความเดียวกันกับเขาแต่ว่าเขาบอกคนละภาษา
เขาไม่ได้ตอบ
เขาไม่ได้บอกกับเขาได้สาว
อ๋อมันต้องอ๋อ
อ๋อเออ เขาเอาคำเมาไปเว้า
เราต้องถามให้เขาเป้เขาต้องบอกเขาเป้ให้
เอาหรือว่า หรือว่าอยากขึ้นกว่านี้เออ
อยากคน
มีการแนมเบิ่งจังเหรอ
นี่เวลาถ่ายรูปผมได้ว่าออกอยู่
เออ อันนี้มันออก
พอเขาไม่ได้เอิญว่ามันออกเขาเอิญว่ากำลังแตกขาว
เดี๋ยวแล้ววันนี้ที่บอกเรื่องสุดเพชรมันบ่สามารถสั่งมือนี้มืออื่นได้เลยแหละ
เขาเอิญว่าไม่ไม่กินกำลังนอนร่างกายกำลังจะเริ่มเติบโต
ไปเวลาถ่ายรูปที่หนาอยู่
เออเห็นเอาคือเด็กแม่มาเนาะแม่ก็อ้วนกัน
เอ้าแม่มีลูกแล้วได้แม่ขายขาดหรอ
เกิดบัดพอผู้สาวไว้อ่อน มาเว้าวอนและเปิดทางใจ ให้ใครมาแทน
แมนหลอกว่าเอาให้
คำหาคำอ่อนอ่อนอายอย่ามีหลายใจ ถ้าเดียวใจเดียวได้ไหม
ตบใช่ไหม
อย่าแบ่งปันใจ ให้ภัยเด้อ ไปตะวันออกกลาง หากกันเพราะจน ดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้ คอยเป็นกำลังใจ ให้อยู่เสมอ
ปีได้ดอก
คิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอ
พูดอ่ะ
แต่ก็เพียงละเมอ
สาดเพชรมาเต้นอยู่ดิ
ฟ้าพึ่งลำพัง คอยแต่คืนแต่วันอายจะบินข้ามฟ้ากับทาง สัญญาสินให้บินขึ้นกับดาวสัญญาสินให้บินขึ้นกับดาวไปเห็นสาวตั้งดาวอย่าลืมน้องอยู่หลังน้องนี่ตั้งใจต้อง
ซ่อมเศร้านี่
ไอ้ผู้ไปคุณท่องอยู่ต่างอย่าสิขึ้น
ไปต่อยังเกาะไปต่อ
บ้าน นานเท่าไรก็จะรอ จะรอและไม่มีเปลี่ยนแปลง
มักนั่งไรนะ
รอวันไอ้กลับไอ้กลับมาหาคำแพง เสื้อสีแดงไอ้ซื้อฝากแต่วันจากไป กำไรทองหน้า
พระอาจารย์สั่งมาบอกว่าให้อุ๋งอิงไปอัดขอบและแขนคอนะ
แม่เปิดร้านกาแฟให้หลานแต่ละได้หนิ แม่บีกินกาแฟแม่บี
คือสิบได้กินง่ายหรอกครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้สนิทกันครับ
ใช่ไปเช็คสาวไม้มันแมงมันหลาย
ไม่ยังล่ะ
โอ้ยมาจิ <laughs> มาจิหนีบดังลูก
ยิ้มนั่งปาก
โอ้ย น้ำตาแตกเลย
มันแดง
โอ้ย
ชิมหนีบปาก
โอ้ยลูกไป
โอ้ยเนาะ
เจียว
โอ้ย
มันแดง มันแดงเหรอโอ้ยน้ำตาแตกเลย
น้ำตาแตกเลย
ปากโตเลย ต้องมีเลย
หัวจังไงล่ะวะที่นี่ ชิมเหนียว
เป็นไดเราปะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไปคิดปากไม่
เทเลตูนเทปะเนี่ย
เติมปากไว้ในตัว
ไม่น้ำตา
น้ำนี่แหละหูดไม่หูดไม่หูดแต่มันตัวก็ดี
พูดให้
เป็นปากกระจับ
พอมันอะไร
มันจะไม่ได้ไปฉีดโบท็อก
เนี่ย
จะมุ่งแบบ
เจ็บอีหลิวสัน
ว่าจะไงบ่พอสิบสองทุ่มแล้วเนี่ย
มันบ่ทันได้ฉันได้ยินเสียง
โอ้ย
เริ่มหนาวแล้วมึง
หัวเสียบหัวเสียบก็ไม่หาหนู อุ้ยโป
ทั้งหูทั้งกลมเลยเนาะ
ไปแม่นมาใส่ทางไป
น้ำตา อุ้ย
เศร้าเศร้ายางเดี๋ยว
โซยางโลเจ็บ
ปากหนีบปากเศร้าอย่าง
โอ้ยฟูเอิกเลิก
เออมันสวยพอดี